สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่กันนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Defense Stage นะครับอันนี้พี่ก็เหลืออีกไม่กี่ด่านแล้วแหละ เดี๋ยวคนอื่นกูเปลี่ยนมาแป๊บ เพื่อไม่ให้ได้เกิดความ เวอร์วังอลังการ จะได้แบบทำคลิปให้ดูหลายคนก็สงสัยอ้าวทำไมพี่ไม่ใช้หมาแดงก็เพราะว่าพี่จะทำให้ดูไงว่าผ่านแบบปกติมันก็ผ่านได้นะ ไม่ได้ว่าอะไรมากมายเราก็ไปลุยกัน แต่เดี๋ยวกูไม่เอาไอเทมช่วยเหลือเลยเหรอวะชิบหาย <laughs> มา เพราะหมาตัวม่วงส่วนใหญ่ใครก็มีอ่ะมันก็ไม่ได้ มากลับมาก่อนโดนระเบิดตาย มา ระเบิด ใช้ประโยชน์ดีๆจากไอ้ตัวระเบิดก็ได้อยู่นะ เฮ้ยชิบหายแล้ว Screamer ปล่อยไว้ไม่ได้ตัวนี้อันตราย เฮ้ย ถือหอกไปด้วยวะเฮียแค่ ดูเลยแม่งจ้องปลา เลย ไประเบิดไปด้วยกันนั่นแหละ มีกี่เวฟวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันใกล้ขนาดนี้วะเดี๋ยวเชี่ย ยังเหลืออีกเหรอวะเนี่ย ยังไม่ได้อัพพันท้ายเลยโหลดกระสุนช้า กี่เวฟวะเนี่ย เอ้ายังมีหลงเงิน เอาตัวระเบิดไปก่อน เดี๋ยวหมากูระเบิดตุยไปด้วย หมดยังนี่ มีเวฟ6ด้วยวะ มันจะมี7ใช่ไหมเนี่ย โอเคจบแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ก็เหลืออีกแอเรียเดียวเดี๋ยวเพิ่มน่าจะเพิ่มพันท้ายกับกระสุนก็น่าจะลุยได้แล้วแหละ ครับแม่งโฆษณาเลย ก็จบแล้วครับกับ Defense Stage ด่านที่ 45 นะครับเหลือ 46 แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วย 47 เลยนะ เราก็จะไปเล่นปืนใหม่ได้แหละอันนี้คือตัวปืนใหม่นะ แต่รู้สึกปืนใหม่ประสิทธิภาพมัน เอาเฮียไม่โชว์เว้ยต้องไปดูในร้าน ทำไมรู้สึกว่าความแม่นยำมันลดต่ำกว่าวะมาดูกันนะ เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวมาดูเอ้ยไม่ใช่ดิเราลงตรงนี้ เนี่ย มาดูนะเห็นปะ กระสุนก็น้อยกว่า450อันนี้600 reload speed ก็ช้ากว่า stability ก็ต่ำกว่า ถ้ามันมีดีกว่าตรงไหนวะกูงงเดี๋ยว ยิงก็ช้ากว่า แต่มีแค่กระสุนแรงกว่ากันนะนี่ งงจิ้มหาย ก็งงนี่นะ จริงๆคือปืนมันยิ่งสูง stability มันควรจะสูงใช่ป่ะ fire rate สูงอะไรอย่างงี้เสือกแม่งต่ำกว่ามี power สูงกว่าอย่างเดียว เหมือนปืนลูกไม่น้อยยังไงก็ไม่รู้ ก็น่าจะไม่อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป Defense Stage นะครับด่านที่40เท่าไหร่วะ5นะครับใครเล่นไปถึงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ส่วนใหญ่พี่ว่าเขาก็น่าจะใช้หมาบายพาสกันนั่นแหละ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ